สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาที่คุยเกี่ยวกับเรื่อง
ฮวงจุ้ย
ของอาจารย์หม่า
เรื่องกิจกรรม
ใช่แล้วก็ทำให้ลูกศิษย์ทุกคนทั่วโลกเลยนะได้รับรู้
อ่า
มีความรู้
อ่า
ได้รู้เรื่องต่างๆ
อ่า
ผ่านเพจนี้เลย
ใช่ข่าวสารนะ
ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
กิจกรรมต่างๆที่ท่านอาจารย์ทำ
ค่ะ
วันนี้นะถือว่าเป็นวันดีวันมงคลอีกหนึ่งวันของพวกเรานะ
อืม ค่ะ
เหล่า FC หรือว่าลูกศิษย์ท่านอาจารย์นะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญนะครับหนึ่งสำเร็จไปอีกหนึ่งอย่างละที่เราตั้งใจกันไว้ก็คือ
อืม ค่ะ หลังค่ะ
ซ่อมแซมหลังคาวิหาร ที่วัดบวกเป็ด
ใช่ค่ะ
นะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทำหลังคาอย่างเดียวนะ
อืม
ในเมื่อถ้าเปลี่ยนแต่ทรงผมแล้วเครื่องแต่งตัวมัน
ต้องมาครบ
ไม่พร้อมใช่ไหม
อืมอืม
ก็เลยทำจนรวมไปจนถึงตัวการตกแต่งใหม่
ค่ะ
นะ
ของวิหารเลย
ก็กลาย เป็นติดกระจกแก้วทั้งหลังเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่กำลังลังเลกันอยู่ว่าจะเอาแสนแก้วหรือจะเอาล้านแก้วดี
อืม
วิหารแสนแก้วหรือว่าวิหารล้านแก้ว
เอาล้านเถอะ เอาล้านเลยเอาให้ถึงสุด
เอาล้านแก้วนะ เดี๋ยวเราจะได้ตกลงชื่อกันแล้วก็จะได้ตั้งให้มันเป็นทางการ
เอาให้ถึงสุด ค่ะ เออแล้วก็ที่สำคัญเมื่อเช้าที่ ต้องบอกว่าตาโตก็เพิ่งเคยเจอคือฉัตรอะ ที่มี15ยอด
15 ยอดใช่
เออสวยงามมาก
เขา ตอนแรกพี่ป๋าก็งงเพราะว่าท่านยอดเรียกว่าสัตตบรรพตป๋าก็เอ้า
อืม
สัตตะมันก็แปลว่า5นี่แล้วทำไมมันเป็น15ได้ยังไง
ค่ะ
ท่านยอดก็บอกว่า มันมีพระรัตนตรัย
อ่า อ่า
ก็คือ3
ค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ค่ะ
แล้วก็เป็นสัตตบรรพต3 5
15โอ้ยคูณกันอย่างนี้เลยนะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็คือสูงสุดและของฉัตร
อ๋อ ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมากกว่า9ยอด
อ๋อ
พอ9ยอดปุ๊บใช่ไหม
อ่าอ่า
ก็ขึ้นเป็น15
อ๋อปกติมีห้า
มี1
มีหนึ่งก่อน
1
แล้วถ้าเป็นสัตตบรรพตก็คือห้าทีเนี้ยเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
5 ก็เป็น15
อุ้ย จ้ะ
แล้วก็สีสันวิจิตรนะ
สวยงามมากด้วย ใช่ค่ะ
แล้วก็ปราณีตมากแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยท่านตั้งใจทำให้เสร็จภายใน3เดือน
อือฮึ ค่ะ
เหมือนฮวงจุ้ยเราเลยนะ
เร็วมากอ่ะ
เร็วเพราะว่าหลังจากไหว้ครู
ใช่
ปุ๊บดำริใช่ไหม
ก็
จัดสร้าง
มี แผ่นดินไหวอืม
แล้วก็ต้องเร่ง
ค่ะ
มี2เหตุผลที่ต้องเร่งให้เสร็จภายใน3เดือนเพราะว่า
อ่า
ในช่วงนี้มันจะมีฤกษ์เฉพาะวันที่1พฤษภา
ค่ะ
กับ2พฤษภา ที่เป็นฤกษ์ที่เป็นมงคล
โอ้ ค่ะ
ทีนี้การหาฤกษ์ที่เป็นมงคลเนี่ยต้องดูว่าเราจะเอาเรื่องอะไร
อืม
ในวัดเนี่ยเป็น เหมือนกับว่าในสมัยโบราณเราเรียกว่าเป็นสถานศึกษา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วอาจารย์เองเป็นครูเป็นผู้ใช้วิชา เพราะฉะนั้นท่านยอดเนี่ยเลือกวัน2วันเนี่ยที่มีในรอบนี้นะก็คือ
ค่ะ
เป็นวันที่เป็นดาวพฤหัสเป็นใหญ่
เลือกวันดีทั้ง2 วันเลยแหละ
วันที่ดาวพฤหัสเป็นใหญ่เขาเรียกวันครู
อืม ครู
แล้วมันจะ เป็นเลือกพิเศษเลยคือท่านยอดบอกว่าเลือกเหตุผลที่เลือก2วันเนี้ย
อือฮึ
เพราะว่าเวลาเรานึกถึงเราอธิษฐานถึงครูครูจะมาทันที เพราะฉะนั้นวันเมื่อวานที่เราอาบน้ำว่านกัน
ค่ะค่ะ
นะพอท่านอาจารย์มาถึงปุ๊บ
จ้ะ
ทำพิธีใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วท่านอาจารย์บอกเราว่าไงพระอาจารย์พดุงมาใส่ประคำมาเต็มตัวเลยมายืน
อ่า ใช่แล้วท่านก็ชี้อยู่ตรงหน้าซึ่งข้างหน้าเนี่ยจะมีองค์เทพทันใจอยู่ด้วย
ใช่ ใช่
แล้วเราโตก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็ มองหาอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกนะกายกายทิพย์ตาเนื้อละเอียด
ไกล เรา ไม่เห็นนะไม่เห็น
เรามันคือตาเนื้อ
เนี่ยแต่ว่าเนี่ยท่านยอดก็แค่ยกตัวอย่างว่าเนี่ยเห็นไหมพอนึกถึงครูปุ๊บ
อืม นึกถึงครูครูก็มาอืม
มาเลย เนี่ยแล้วก็เลยต้องเอาเลิกเนี้ยแล้วก็ในวันเนี้ยก็เจาะลงไปอีก
ค่ะ
มีแค่2นาที
อืม
10:14 กับ 10:15 โอ้โหแบบลุ้นกันน่าดูเลยนะเพราะว่าต้องเร่งทั้งหมดให้ทัน
จ้ะโมง15 ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยต้องบีบมาให้ทันก่อนพอยกขึ้นปุ๊บอ่ะเป็นอันว่า
อืม
ถึงแล้ว
ถึงพอดีเลย
ตอนแรกในที่เราซ้อมมันก่อนเพราะว่าเวลาเรายกไปก่อนเราไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่า
ค่ะค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วมันจะเคลื่อนที่ได้ไหมอ่ะพอโอเคปุ๊บเราลงกลับมาตั้งแล้วรอเลิก
อืม จ้ะ
พอเลิกถึงปุ๊บชยันโต ก็ยกขึ้นเลย
อืม ค่ะ
นี่ก็ปลอดภัยเรียบร้อยทุกอย่างนะมีลุ้นเหมือนกัน
อืม
เฮ้ยมันจะตรงไม่ตรง
ก็ตอนที่กำลังไลฟ์สดอยู่ก็ได้ยินเสียง
อืม
ลูกศิษย์ที่อยู่กันละแวกนั้นโอ๊ย
อืม อืม
โอ๊ยเองตามช่อฟ้าเลยโอ๊ยเพราะว่าจริงๆแล้ว
เขา บอกว่าจ้าง100,000ขึ้นไปทำ
<laughs>
ไม่ทำหรอก นะขึ้นไปสูงนะ
สูงสิขาสั่นเลยนะแล้วก็โอ้โหอย่างที่บอกนะเมื่อเช้าก็มีทั้งลมมีทั้งแดด
ขาสั่นเลยนะ ใช่
มาทุกสิ่งอย่าง
แล้วที่เขาลุ้นกันเยอะเนี่ยเพราะว่าจริงๆเราเตรียมไว้เนี่ย ตรง ช่อฟ้าเนี่ยเขาจะมีลูกดิ่ง
ค่ะ อ่ะ
พอตั้งปุ๊บลูกดิ่งมันจะตรงปุ๊บพอตรงปุ๊บเขาจะรู้แล้วว่าตรง
ใช่
แล้วก็จะยึดเลย
อ่าฮะ
แต่ว่าเมื่อเช้ามีลม อ่ะพอมีลมปุ๊บลูกดิ่งมันเอียง
เอียง
<laughs> อันนี้ก็บิดตามลูกดิ่งเอียงอ่ะพอลมพัดกลับมานี่อีกเฮ้ย
ใช่ ลูกก็บิดอีก
ก็ไม่เอียงเลยต้องคนต้องดูจากข้างล่างแล้วก็บอกขึ้นไปว่า
อ่า กลายเป็นท่านยอดอ่ะเป็นผู้บอก
ให้ตรง
อืม
นั่นแหละนะก็ลุ้นกัน
แล้วเป็นองศาที่แบบว่าโอ้โหต้อง
เป๊ะเลย
เป๊ะจริงๆค่ะ
นั่นแหละนะก็
อืม
ผ่านมาด้วยดีมีภาพบรรยากาศให้ทุกคนร่วม
ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะ
เออค่ะ
แล้วก็ในกิจกรรมหน้านะครับก็รอดูแล้วกันนะแต่ว่าที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็คือวันที่
อืม
13-14 พฤษภาคมนะครับที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะ
พฤษภาคมนี้ ค่ะ
อ่ะก็ใครยังไม่ได้จองพื้นที่
คือเราหวังว่าเราอยากให้ทุกคนตื่นตัวที่จะทำกิจกรรมแล้วกันคือไม่ใช่ว่าพอไปถึงวันนั้นแล้วนึกอยากจะทำเพราะว่าแล้วก็เสียดายขึ้นมาเหมือนอย่างวันนี้ก็จะม
กางเต็นท์ มีทำบุญก็เหมือนกันใช่
ีว่าทำบุญว่า อยากจะร่วมแล้วพอมาคือช้าไปแล้วเพราะว่า
ทำบุญไปแล้วใช่
บรรจุชื่ออะไรลงไปในแผ่นทองแล้วแล้วก็ใส่ลงไปที่
ช่อฟ้าแล้ว
เป็นหัวใจของ
แล้วก็อุดรูไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเอาขึ้นไปแล้วแล้วจะให้เอาไปใส่
อ่า ก็คือพลาดแล้วล่ะไม่ได้
ไม่ได้นะ
อ่ะฮะ
ก็ยังไงก็ถือว่า เวลาตัดสินใจนะในทางฮวงจุ้ยก็บอกแล้วนะอย่าลังเล
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราลังเลเนี่ย
อืม
พอเราเกิดความลังเลปุ๊บพลังฮวงจุ้ยมันจะไม่นิ่งแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำอะไรมั่นใจมีความเชื่อ
อืม
มีความศรัทธาทำเลย
ค่ะ อืม
นะอย่าลังเล
ค่ะ
อ่ะไปดูภาพบรรยากาศสวยงามกันนะ
อืมร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกันค่ะสาธุ
จ้าสาธ
ุ
ชยาโมเล ชยา นันทิวันโน เอ วังตวัง โย โห หิชยาตุชยา เต อปลา ปัลลังเก เส จานิกตวานรพันตเต ปะทังกิเนชยันโต โพธิยา เต ปะทังกินาปะทัง นานิกตวานรพันตเต อาทากิเนภวโตสัพพมังคลัง กันตุสัพพเทวตาสัพพโพเต กินานิกตวานรพันต เต ปะทากิเน ตัวแอร์เอาผ้าออกด้วย
สกุลโกวิทนะครับถวายพระ คุณเจ้ารูปที่6นะครับ คุณภูวนาถอัศกุลโกวิทถวายพระคุณเจ้ารูปที่7นะครับ คุณณัฐิตากอบคุณ วัฒนชัยนะครับกอบคุณธนชัยนะครับถวายพระคุณเจ้ารูปที่8นะครับ รูปที่9นะครับ เชิญเลยนะครับ รูปที่9แล้ว มีคน เรียนเชิญท่าน ขออนุโมทนาสาธุการนะครับกุศลเจตนาศรัทธาพี่น้องสาธุชนทุกท่านขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ชนะขอให้สำเร็จ ในกิจทั้งหลายกิจที่ทำกรรมที่ก่อขอให้สำเร็จทุกท่านนะครับ โอ้โหมาแล้ว6 8 8 8 8 9ตอดมาแล้วเลย
ตอดตอด
8 8เลขเทียนเลข8นี่เลขกินหมดเที่ยง
688 889 ต่อตอด
จิต อุทิศผล บุญกุศลนี้ จงแผ่ไป ให้ไพศาล ถึงบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติมิตร สนิทกัน คนเคยร่วม ทำงานการทั้งหลาย ขอให้ได้ ในกุศล ผลบุญของฉัน ทั้งเจ้ากรรม นายเวร และเทวัน ขอทุกท่าน มีส่วนได้ ในกุศล ผลบุญนี้เถิด บุญกุศลทั้งมวล อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประกอบกระทำ บำเพ็ญในวันนี้ ขอจงได้หลอมรวม เป็นตบะ เป็นเดชะ หนุนนำทำให้แจ้ง ซึ่งหนทาง แห่งพระนิพพาน ในอนาคตการ อันใกล้นี้ หากมากแม้ว่า พระนิพพาน ยังไม่ปรากฏตราบใด ขึ้นชื่อว่าความอด ความอยาก ความยาก ความจน ความไม่มีไม่รู้ ความขัดสนข้นแค้น ขอจงอย่าได้บังเกิด ในชีวิตของข้าพเจ้า ในทุกภพทุกชาติ ข้าพเจ้า จะเกิดชาติหนึ่งชาติใด ขอให้ได้พบพระพุทธศาสนา พบนักปราชญ์บัณฑิต มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี มีรูปร่างหน้าตาที่ดี สมส่วนสมประกอบ เกิดในภูมิภาค ชัยภูมิ อุดมประเทศ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงสำเร็จ ในกิจกรรม กิจการ ที่ประกอบกระทำ ทั้งปวง ด้วยเทอญ เราวันทาพระสงฆ์แล้วก็ ไหว้พระโดยย่อแล้วก็เป็นอันว่าจบพิธี วันทามิปันเตสัพพังอปราทังขมัทเมปันเตมยากตังบุญญาสามินา อนุโมทิตปังสามินากตังบุญญังไมหังกาตปังสาธุ สาธุสาธุอนุโมทา มิ
สุขีทีฆายุโกอายุวัณโณสุขังพ
สา
ลัง
ธุสาธุสาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เอาเป็นอันว่าสำเร็จคนที่มาในวันนี้ขอให้มีโชคมีลาภเด้อถูกหวยรวยแชร์ปิ๊กไปนี้ให้ได้รับเงินแสนเงินล้านเด้อ มีโชคมีใจ